ถ้ามนุษย์ ต้องการเห็นพวกผี เปรต เทวดา ท่านให้เจริญ กสิณกองใดก็ได้ แล้วฝึกทิพยจักษุญาณ มีระดับฌาน เพียงอุปจารฌาน หรือฌาน 1 ถึง 2 เท่านี้ ก็พอเห็นผีเทวดาได้ แต่ไม่ชัดนัก แต่จะเห็นพรหมไม่ได้ ถ้าจะให้เห็นพรหม ต้องได้ฌาน 4ชำนาญ ที่จักษุญาณจะแจ่มใสขึ้น สามารถเห็นพรหมได้ แต่จะเห็นพระนิพพานไม่ได้ ถ้าอยากจะเห็นพระนิพพาน ต้องเจริญวิปัสสนาญาณ ให้ได้บรรลุพระโสดาบันเป็นอย่างต่ำ อาศัยญาณที่ได้ไว้ ในสมัยโลกิยฌาน พอได้มรรคผลเป็นพระอริยะ ฌานนี้ก็กลายเป็นโลกุตตรฌาน และอาศัยผลที่เป็นพระอริยะ ท่านเรียกญาณที่ได้ว่าวิมุตติ ญาณทัศนะแปลว่าหลุดพ้นจากกิเลส พร้อมด้วยญาณเป็นเครื่องรู้ เท่านี้พระนิพพานก็ปรากฏชัดแก่ญาณจักษุ พระโสดาบันนี้ได้แต่เห็นนิพพาน ยังอาศัยนิพพานเป็นที่พักผ่อนไม่ได้ แต่ถ้าสำเร็จอรหันตผลแล้ว ท่านก็ไปนอนค้างบนนิพพาน อันเป็นสถานที่อยู่สำหรับคนได้เลย ท่านว่าบนนิพพานก็คล้ายกับพรหม มีวิมานแต่วิจิตรมาก ร่างของท่านที่เข้านิพพานเป็นทิพย์ละเอียด ใสสะอาด ใสคล้ายแก้วประกายพฤกษ์ มีรัศมีสว่างมากกว่าพรหม อย่างเทียบกันไม่ได้เลย มีความสุขที่สุด อย่างไม่มีอะไรเปรียบ เพราะความรู้สึกอย่างอื่นไม่มี มีแต่จิตสงเคราะห์ เรียนถามท่านว่า พระที่เข้านิพพานแล้ว อย่างพระอรหันต์พระพุทธเจ้า ท่านจะมาโปรดพวกที่ยังไม่บรรลุได้ไหม ท่านตอบว่ามาได้ เราจะได้ยินท่านเมื่อจิตเข้าสู่ อุปจารฌาน ถ้าท่านต้องการให้ได้ยินเสียง จะเห็นท่านได้เมื่อ มีอารมณ์จิตอยู่ในอุปจารฌาน แต่เห็นไม่ชัด ถ้าไม่มีอารมณ์ ถึงจตุตถฌาน และทรงฌานจนชำนิชำนาญแล้ว จะเห็นชัด และได้ยินคำสอน เหมือนเห็นฉันนั่งอยู่ และพูดอยู่อย่างนี้ ท่านจึงสรุปว่า เรื่องของการเห็น มีเป็นระดับ อย่าเถียงกันเรื่องนิพพานเลย ทำตัวให้ถึงเสียก่อนจะเห็นเอง เวลานี้เธอทั้งสามยังเป็นโลกิยฌานอยู่ อย่าเพิ่งคิดว่าดีแล้ว วิเศษแล้ว ยังไกลต่อความดีต่อความวิเศษมากนัก คนที่รู้ว่าตัวดีคนนั้นยังไม่ถึงความวิเศษ คนใดเห็นว่าไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ เทวโลก พรหมโลก ไม่มีอะไรดีอะไรวิเศษ สิ่งความรักความพอใจทุกสิ่งทุกอย่าง ยอมรับนับถือกฎธรรมดา ผู้นั้นแหละถึงความวิเศษแล้ว เธอทั้งสามถ้าต้องการฉัน ฉันจะมาสอนเธอทุกคืนที่เธอต้องการ เมื่อต้องการฉัน ขอให้คิดถึงฉัน เรียกฉันว่าอาจารย์ใหญ่ แล้วฉันจะมาพบเธอเสมอ แต่ต้องเป็นเวลาดึกสงัด พอฉันเสร็จท่านก็ลากลับไป เรื่องนิพพานท่านว่าอย่างนี้ ขอท่านผู้ฟัง ฟังแล้วฟังหูไว้หู อย่าเชื่อเกินไป และอย่าเพิ่งปฏิเสธ จนกว่าท่านจะเข้าใจถึงวิมุตติญาณทัศนะเมื่อไร เมื่อนั้นท่านเอาความบริสุทธิ์ของท่าน ญาณเป็นเครื่องรู้พิสูจน์ ท่านจะทราบจริงว่า ท่านอาจารย์ใหญ่พูดนี้ ถูกต้องตามความเป็นจริง หรือคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงธรรม เครื่องบำรุงวิปัสสนาญาณ นักเจริญวิปัสสนาญาณที่หวังผลจริง ไม่ใช่นักวิปัสสนาทำเพื่อโฆษณาตัวเองแล้ว ท่านว่าต้องเป็นผู้ปรับปรุงบารมี10ให้ครบถ้วนด้วย ถ้าบารมี10ยังไม่พร้อมครบถ้วนเพียงใด ผลในการเจริญวิปัสสนาญาณจะสมบูรณ์ บารมี10มีดังต่อไปนี้ 1. ทานคือการให้ ต้องมีอารมณ์ใคร่ต่อการให้ทานเป็นปกติ ให้เพื่อสงเคราะห์ ไม่ให้เพื่อผลตอบแทน ให้ไม่เลือกเพศวัยฐานะและความสมบูรณ์ เต็มใจในการให้ทานเป็นปกติ ไม่มีอารมณ์ไหวหวั่นในการให้ทาน 2. คือศีล รักษาศีลห้าเป็นปกติ ศีลไม่บกพร่อง รักษาแบบอุกฤษ คือไม่ทำศีลให้ขาดหรือด่างพร้อย ไม่ยุคนอื่นให้ละเมิดศีล ไม่ดีใจเมื่อคนอื่นละเมิดศีล ข้อ 3 คือเนกขัมมะ การถือบวช ถือพรหมจรรย์ ถ้าเป็นนักบวช ก็ต้องถือสิกขาบทอย่างเคร่งครัด ถ้าเป็นฆราวาสต้องเคร่งครัด ในการระงับอารมณ์ที่เป็นทางของนิวรณ์ห้า คือการทรงฌานเป็นปกติ อย่างต่ำก็ปฐมฌาน 4 คือปัญญา มีความคิดรู้เท่าทัน สภาวะของกฎธรรมดา เห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นปกติ ข้อที่ 5 คือวิริยะ มีความเพียรเป็นปกติ ไม่ท้อถอยในการปฏิบัติเพื่อมรรคผล ข้อที่ 6 อดทนต่อความยากลำบาก ในการฝืนใจระงับ อารมณ์ที่ไม่ถูกใจ อดกลั้นไม่หวั่นไหว จนมีอารมณ์อดกลั้นเป็นปกติ ไม่หนักใจเมื่อต้องอดทน ข้อ 7 คือสัจจะมีความจริงใจ ไม่ละทิ้งกิจการงานในการปฏิบัติความดีเพื่อมรรคผล ข้อ 8 คืออธิษฐานความตั้งใจ ความตั้งใจใดๆที่ตั้งใจไว้ เช่นสมัยที่สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระองค์เข้าไปนั่งที่โคนต้นโพ พระองค์นั้นทรงอธิษฐาน ถ้าเราไม่ได้สำเร็จพระโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ แม้เนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไป หรือชีวิตจะดักใส คือสิ้นลมปราณก็ตามที พระองค์ทรงอธิษฐานเอาชีวิตเข้าแลก แล้วพระองค์ทรงบรรลุในคืนนั้น การปฏิบัติต้องมีความมั่นใจอย่างนี้ ถ้าลงเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้ว สำเร็จทุกราย และไม่ยากเสียด้วย ใช้เวลาก็ไม่นาน ข้อ 9 คือเมตตา มีความเมตตาปราณีไม่เลือก คนสัตว์ ฐานะ ชาติ ตระกูล มีอารมณ์ เป็นเมตตาตลอดวันคืนเป็นปกติ ไม่ใช่บางวันดีบางวันร้าย อย่างนี้ไม่มีหวัง และข้อสุดท้ายคืออุเบกขา ความวางเฉยต่ออารมณ์ที่ถูกใจ และอารมณ์ที่ขัดใจ อารมณ์ที่ถูกใจรับแล้ว ก็ทราบว่า ไม่ช้าอาการอย่างนี้ก็หมดไป ไม่มีอะไรน่ายึดถือ พบอารมณ์ที่ขัดใจก็ปรงตก ว่าเรื่องอย่างนี้มันธรรมดาของโลกแท้ๆ เฉยได้ทั้งสองอย่าง บารมี10นี้มีความสำคัญมาก ถ้านักปฏิบัติบกพร่องในบารมี10นี้ แม้อย่างเดียว วิปัสสนาญาณก็มีผลสมบูรณ์ไม่ได้ ที่ว่าเจริญกัน10 ปี 20 ปี ไม่ได้อะไรนั้น ก็เพราะเป็นผู้บกพร่องในบารมี10นี่เอง ถ้าบารมี10ครบถ้วนแล้ว ผลการปฏิบัติเขานับวันสำเร็จกัน ไม่ใช่นับเดือนนับปี ฉะนั้นท่านนักปฏิบัติ ต้องสนใจปฏิบัติในบารมี10ข้อนี้ ไม่ให้บกพร่องเป็นกรณีพิเศษ ต่อไปนี้จะพูดถึงเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณ คือทิพยจักขุญาณ รู้วาระน้ำจิตของคนอื่น ดูกระแสจิตเขาสุขหรือเขาทุกข์ เขาสะอาดหรือเขาสกปรก อันนี้เรารู้ได้อีกเหมือนกัน แต่ว่าต้องพยายามฝึกดูจิตของตนเองให้เข้าใจชัด จิตของปุถุชนคนที่หนาแน่น ไปด้วยกิเลสเป็นจิตที่มีสีเนื้อ เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ไม่สะอาดผ่องใส จิตของคนที่ได้ปฐมฌานจะมีอาการเหมือนแก้วเคลือบ ปฐมฌานละเอียดเป็นเนื้อแก้วลึกลงไปประมาณสัก 25% จิตของคนที่ได้ฌานสองจะเป็นแก้วลึกลงไปประมาณ 50% จิตของคนที่ได้ฌานสามละเอียดเป็นแก้วทั้งดวง แต่มีแกนเล็กๆอยู่ตรงกลาง จิตของคนที่ได้ฌานสี่จะเป็นแก้วทั้งดวงสะอาดมาก แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีประกาย ถ้าจิตของพระโสดาบันจะเป็นประกายออกไปประมาณ 25% นี่เราฝึกดู แต่ถ้าจิตของพระสกิทาคาจะเป็นประกายเข้าไปประมาณ 50% จิตของพระอนาคามีจะเป็นประกายทั้งดวง แต่มีแกนข้างใน ถ้าจิตของพระอรหันต์จะเป็นดาวทั้งดวงไม่มีแกนเลย อันนี้เป็นสภาพของการดูจิตที่มีกิเลสหรือไม่มีกิเลส สกปรกมากหรือสกปรกน้อย ฉะนั้นพอได้ยินชื่อคนที่รู้ว่ารู้เรื่องราวของคน เห็นหน้าคนให้ดูจิตก่อน อย่าไปดูหน้าตา ฟังเสียง อันนี้ไม่แน่นอน คนมีกิเลสอย่างพวกเราเราโกหกได้ แต่ว่าจิตของคนโกหกไม่ได้ ถ้าจะดูความสุขความทุกข์ของจิต ความจริงท่านแยกไว้เป็น6 ผมขอแยกเป็น3 คนมีทุกข์มากจิตมีสีดำมาก มีทุกข์น้อยสีดำน้อยจางลงไป ถ้าคนมีความสุขเพราะมีอามิตรมาก จิตจะมีสีแดง หากความสุขจากอามิตรน้อย จิตจะมีสีแดงน้อย ถ้าคนที่มีจิตสบายสบาย ไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ดีหรือไม่ดี จิตเป็นสุขมีสีขาว อันนี้เป็นจิตของปุถุชนคนธรรมดา ก็เป็นที่น่าสังเกต เจโตปริยญาณนี้ ก็น่าจะฝึกฝนกันเข้าไว้ เป็นการดูจิตของเราเองว่า สกปรกมาก หรือสกปรกน้อย ถ้าสกปรกมากพยายามแก้ไข ให้สกปรกน้อย จะได้ไม่มีความประมาทในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะเข้าใจว่า ตัวดีไว้เสมอ อันนี้ใช้ไม่ได้เลย และทั้งหมดนี้เป็นคำสอน หลวงพ่อพระราชพรหมยาน จงจำไว้ จงอย่าคิดว่าการฟุ้งซ่านของจิต ถ้ามันยังอยู่มีอยู่บ้าง ก็จงอย่าคิดว่าเราเลว แต่ว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตจริงๆ เราจะตัดกันได้ก็ต่อเมื่อ ถึงอรหันตผลแล้ว แม้อนาคามี ยังมีอุทธัจจะ ไอ้ตัวนี้มันคุมไปถึงอนาคามี แต่ว่าพระอนาคามีนี้ ถึงแม้ว่ามีอุทธัจจะ แต่ก็มีในด้านของกุศล ไม่ใช่อกุศล ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม